สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ละเอียดอ่อน นั่นก็คือ มุมมองของศาสนาพราหมณ์-ฮินดูต่อการเป็น LGBTQ+ แล้วก็บุคคลข้ามเพศครับ หลายๆคนน่าอาจจะมีคำถามนะครับว่าการเป็นเช่นนี้ในศาสนาฮินดูนั้นถือว่าเป็นบาปหรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความซับซ้อนนี้กันครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้มีเจตนาเพียงเพื่อให้ความรู้แล้วก็ส่งเสริมความเข้าใจในความเชื่อที่หลากหลายของมนุษย์เราเท่านั้นครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินถูกผิดหรือชี้นำหรือทำให้ความเชื่อของศาสนาใดศาสนาหนึ่งนั้นดูดีหรือว่าแย่กว่าอีกศาสนาหนึ่งเลยแม้แต่น้อย และสร้างพื้นที่ของการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายทางความเชื่อแล้วก็อัตลักษณ์ได้อย่างสงบสุขครับ หากข้อมูลใดในคลิปนี้ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ตรงกับความเข้าใจของท่านผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ประการแรกที่ต้องทำความเข้าใจกันก็คือ ศาสนาฮินดูนั้นไม่ใช่ศาสนาที่มีกฎเกณฑ์เดียวหรือพระคัมภีร์เล่มเดียวที่จะบังคับใช้กับทุกคนเหมือนกับบางศาสนาที่เรานั้นคุ้นเคยกันนะครับ ฮินดูเป็นเหมือนมหาสมุทรที่รวมเอาสำนักคิดปรัชญาเทพเจ้าตำนาน และรวมถึงประเพณีที่หลากหลายเข้าไว้ด้วยกันตั้งแต่การบูชาเทพเจ้าที่แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาค การตีความพระเวทที่แตกต่างกัน ไปจนถึงพิธีกรรมที่หลากหลาย ด้วยความหลากหลายนี่เองครับทำให้การหาจุดยืนที่เป็นเอกฉันท์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจึงเป็นเรื่องที่ยากและสำหรับเรื่องของเพศสภาพแล้วเพศวิถีก็เช่นกัน ไม่มีโองค์การหรือบัญญัติ ที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าการเป็น LGBTQ+ เป็นสิ่งต้องห้ามหรือเป็นบาป เพราะฉะนั้น การตัดสินอะไรคือบาปในบริบทนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ้างอิงจากสำนักคิดหรือยุคสมัยใด หากเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์และวรรณคดีโบราณของอินเดียนะครับ เราจะพบกับแนวคิดที่เรียกว่าตรีติยาหลักฤติ ซึ่งหมายถึงเพศที่3นะครับคำนี้ไม่ได้หมายถึงแค่บุคคลข้ามเพศเท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงผู้ที่มีลักษณะทางเพศที่ไม่ใช่ชายหรือหญิงอย่างชัดเจนเช่นผู้ที่มีภาวะเซ็กกำกวมหรือแม้แต่กระทั่งผู้ที่มีความรู้สึกดึงดูดทางเพศต่อเพศเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ บุคคลในเพศที่3นี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมหรือผิดปกติในสังคมเสมอไปนะครับ บางครั้งพวกเขาก็มีบทบาทที่สำคัญในสังคมและพิธีกรรมทางศาสนา ตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดก็คือกลุ่มฮิจระ ในประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นกลุ่มคนข้ามเพศที่ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งมาหลายศตวรรษแล้ว พวกเขาก็มีบทบาทในงานเฉลิมฉลอง พิธีกรรมการให้พร การเต้นรำ แม้ว่าในบางยุคบางสมัยนะครับอาจจะถูกกดขี่ แต่ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าแนวคิดเรื่องของความหลากหลายทางเพศไม่ใช่เรื่องใหม่ในวัฒนธรรมอินเดีย ตำนานและคัมภีร์โบราณหลายเล่มเช่น มหาภารตะ หรือรามายณะ ก็มีตัวละครที่มีการเปลี่ยนเพศครับ หรือมีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างเพศ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวคิดเหล่านี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใด และเมื่อพูดถึงเรื่องเพศวิถีโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์แบบเดียวกัน มุมมองในคัมภีร์ฮินดูก็มีความซับซ้อนมาก บางครั้งอาจจะดูขัดแย้งกันเอง ในตำราอย่างมนูสมฤติ ซึ่งเป็นคัมภีร์ทางกฎหมายแล้วก็จริยธรรมโบราณ มีบางข้อความนะครับ ที่กล่าวถึงการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เพื่อการสืบพันธุ์ หรือการมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันว่า เรื่องของกรรมที่ทำให้เกิดมลทินทางพิธีกรรม หรืออาจมีบทลงโทษในบางกรณี อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ข้อความเหล่านี้นั้นมักถูกตีความในบริบทของความบริสุทธิ์ทางพิธีกรรม มากกว่าการตัดสินคุณค่าทางศีลธรรมของบุคคลในเชิงถาวร และบทลงโทษที่กล่าวถึงก็มักจะเป็นการชำระล้างทางพิธีกรรม มิใช่การลงโทษทางอาญาที่รุนแรง การตีความข้อความเหล่านี้ในปัจจุบันนั้นก็มีความหลากหลายเช่นกันครับ นักวิชาการหลายคนก็มองว่ามันเป็นการสะท้อนค่านิยมทางสังคมในยุคนั้นๆ มากกว่าที่จะเป็นกฎสากลที่ใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย ในทางกลับกัน วรรณกรรมฮินดูและตำนานของเทพเจ้าทั้งหลาย กลับนำเสนอตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศและก็เพศวิถีอย่างเปิดกว้าง ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับก็คือ พระศิวะปางอารัธนารีสวน ซึ่งเป็นรูปปางรวมกันระหว่างพระศิวะก็คือพลังงานเพศชาย และพระปราวตีหรือพลังงานเพศหญิง ในร่างเดียวกัน นี่คือสัญลักษณ์อันทรงพลังที่แสดงให้เห็นถึงการรวมกันของพลังงานชายและหญิง สิ่งนี้ก็คือการทำลายกรอบของเพศสภาพและความสมบูรณ์ในความหลากหลาย นอกจากนี้ครับ ก็ยังมีเรื่องเล่าของเทพเจ้าที่แปลงกายเป็นเพศตรงข้ามเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง หรือความสัมพันธ์ที่ก้าวข้ามกรอบเพศสภาพซึ่งไม่ได้ถูกนำเสนอในเชิงลบหรือเป็นบาปแต่อย่างใด ในศาสนาฮินดูนะครับแนวคิดเรื่องของกรรมและการเกิดใหม่เป็นหัวใจสำคัญ ไม่ใช่เรื่องของบาปและบุญเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลของการกระทำในอดีตที่ส่งผลต่อการเกิดในภพภูมิปัจจุบัน บางมุมมองนั้นอาจจะเชื่อว่าการเกิดมาเป็น LGBTQ+ หรือคนข้ามเพศนั้นอาจเป็นผลกรรมจากในอดีตแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ นี่ไม่ใช่การมองว่าเป็นบาปที่ต้องถูกลงโทษ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางทางจิตวิญญาณของบุคคลนั้นเพื่อเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง หรือเพื่อชดใช้กรรมบางอย่าง การเกิดมาในอัตลักษณ์ที่หลากหลายเหล่านี้ จึงอาจจะถูกมองว่าเป็นหนทางหนึ่งที่จิตวิญญาณจะเติบโตและก็พัฒนาไปสู่การหลุดพ้นไม่ใช่สิ่งที่จะต้องถูกประณามหรือต้องรู้สึกผิดประการใด ในศาสนาฮินดูนั้นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหน้าตาของเราไม่ใช่เพศของเราหรือแม้แต่ว่าเราจะเป็นเพศอะไร แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณของเราครับ ลองนึกภาพว่าจิตวิญญาณของเราก็คือแก่นแท้ของตัวเรา เป็นตัวตนที่แท้จริง ที่อยู่ข้างในลึกๆไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ในร่างของผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศอื่นๆ จิตวิญญาณนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งเดียวกัน เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคนฮินดูที่เราเรียกกันว่าโมกขะ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยครับ มันก็คือการที่เราได้พบกับความสุขที่แท้จริงหรือความสงบสุขที่ยั่งยืนนั่นเอง การหลุดพ้นจากความทุกข์ความกังวลและความผูกพันต่างๆที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในโลกใบนี้ ลองนึกภาพว่าชีวิตของเรานั้นเหมือนกับการเดินทางที่ยาวนานเราเกิดมาเรียนรู้พบเจอเรื่องราวดีร้ายแล้วก็ตายจากไป จากนั้นก็เกิดใหม่ไปเรื่อยๆ การบรรลุโมกขะก็เหมือนกับการที่เราได้ไปถึงยังจุดหมายปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้ คือการที่เราได้เป็นอิสระจากวงจรการเกิดแก่เจ็บตาย และได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล หรือที่เรียกกันว่าพรหมัน ซึ่งมันเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือเป็น LGBTQ+ หรือคนข้ามเพศก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็เป็นแค่เพียงเปลือกนอก หรือเป็นแค่เพียงภาชนะที่จิตวิญญาณของเรานั้นสวมใส่เท่านั้นครับ การที่เราจะไปถึงความสุขที่แท้จริง หรือโมกขะได้หรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดมามีเพศสภาพแบบใด แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตอย่างไร เราทำความดีแค่ไหน เราปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร เราแสวงหาความจริงในชีวิตมากแค่ไหน และเราได้ลดละความยึดติดในสิ่งต่างๆได้มากน้อยเพียงใด พูดง่ายๆก็คือ หัวใจสำคัญคือการกระทำของเราเอง การใช้ชีวิตของเราตามหลักคุณธรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือเป็นเพศอะไร หากคุณประพฤติตนดีมีเมตตา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และพยายามพัฒนาจิตใจให้สงบและบริสุทธิ์ คุณก็สามารถเดินทางไปสู่ความสุขที่แท้จริง หรือโมกขะได้เหมือนกันทุกคนครับ ในยุคปัจจุบันนั้น โดยเฉพาะในชุมชนฮินดูที่เติบโตในโลกตะวันตก รวมถึงกลุ่มนักเคลื่อนไหว LGBT+ ในอินเดียเอง มีการตีความหลักธรรมฮินดูในลักษณะที่เปิดกว้าง และก็ยอมรับความหลากหลายทางเพศและเพศสภาพมากขึ้นด้วย พวกเขานั้นเน้นย้ำถึงหลักการที่สำคัญของฮินดูได้แก่ อหิงสา อหิงสานั้นก็มีความหมายถึงการไม่เบียดเบียน ไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งหมายรวมถึงการไม่ใช้ความรุนแรงทางวาจา หรือทางจิตใจต่อบุคคลที่มีอัตลักษณ์แตกต่างกัน โลกะสมัตตะสุขิโนภาวันตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกใบนี้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้จงเป็นสุข ซึ่งสะท้อนถึงหลักการของความเมตตาและความปรารถนาดีต่อทุกสรรพสิ่ง วาสุไทวะ กุตุมภกรรม โลกคือครอบครัวเดียวกัน ซึ่งมันหมายถึงการเห็นมนุษย์ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ได้แบ่งแยกด้วยเพศ แบ่งแยกด้วยเชื้อชาติ หรือแบ่งแยกโดยอัตลักษณ์ใดๆ ด้วยหลักการเหล่านี้นะครับ จึงนำไปสู่การสรุปว่าการเป็น LGBTQ+ หรือคนข้ามเพศนั้นมิใช่บาปโดยเนื้อแท้ เพราะอัตลักษณ์เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์ และไม่ได้ขัดแย้งกับเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณ หากบุคคลเหล่านั้นสามารถดำเนินชีวิตด้วยธรรมะและเป้าหมายทางจิตวิญญาณ พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สมบูรณ์ของสังคมและศาสนาฮินดู โดยสรุปแล้ว ศาสนาพราหมณ์-ฮินดูนั้นไม่ได้มีแนวคิดเรื่องบาปที่ตายตัวสำหรับ LGBTQ+ หรือคนข้ามเพศเหมือนกับบางศาสนาที่อาจจะมีแต่กลับให้ความสำคัญกับกรรม ธรรมะ และการเดินทางของจิตวิญญาณ ถึงแม้ว่าจะมีข้อความโบราณบางส่วนนะครับ ที่อาจจะถูกตีความได้หลากหลาย แต่โดยรวมแล้ว แนวคิดเรื่องเพศที่3และการยอมรับความหลากหลายในธรรมชาติของมนุษย์ ก็มีรากฐานที่มั่นคงในประวัติศาสตร์และปรัชญาฮินดู ในปัจจุบันมุมมองที่แพร่หลายมากขึ้นก็คือการเป็น LGBTQ+ หรือคนข้ามเพศไม่ได้ขัดขวางการบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณ สิ่งสำคัญก็คือการประพฤติตนตามธรรมะ มีคุณธรรม และแสวงหาความจริงใจในชีวิต เพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ศาสนาฮินดูก็สอนให้เรามองข้ามรูปแบบทางกายภาพ และให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ภายในตัวเราทุกคนครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องของศาสนาพราหมณ์-ฮินดูกับ LGBTQ+ ก็หวังว่าทุกๆท่านก็คงจะชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับผู้จัดด้วยครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ